แปดหน่วย
โห มาเบิ่ง มื้อนี้มีตั้งแต่หมักหอยเรือ
หูหนึ่งหูหา
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หูหนึ่ง
แต่ว่าหมักหอยทางภาคอีสานนี่มันสิแสบได้
อืม
บ่คือหมักหอยทางภาคเหนือ
อืม
เนี่ยปลาไหล
อืม
โอ้ยไหลก็สิเป็นหยังมีหน่วยนี้แห้ง หน่วยใหญ่
อืม
บาดนี้ก็แสบกว่าหมักหอยฝั่งลาวอีกแต่บาดนี้เป็นหยังมันคือแสบบ่เพราะว่า
อืม
ขี้ดินมันต่างกัน
อืม อืม
มันก็เลยแสบ มื้อนี้สิพาไปหาหมักหอยเรือ
ตายเอา
แต่ว่าข่อยบ่แม่นผู้หาดอกข่อยสิเป็นผู้ถ่าย
อืม
สิไปนำผู้เพิ่นเคยหาหมักหอยเนาะ
อืม
อาจักหน่อยเฮาออกเดินทางไป
อืม
อ่าเตรียม ไปจ้าบาดนี้ ไปหาหมักหอยเรือ เพิ่นสิพาเข้าป่าได้บาดนี้ มามาหน่อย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  มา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  มาได้มาได้ โอ้ยเอามาหน่อยมานำ มาหน่อยหน่อย มาเบิ่งเพิ่นคุดเห็นหูละแต่ว่าจักสิมีบ่มี กำลังสัว มีบ่หูนี่ เรามาเบิ่งทางมีใหญ่พี่ มีใหญ่ก็มีจิรีอยู่ อันนี้หูนี่บ่มีบ่
นี่นะ
มันเป็นหูลงนี่นะ
แน่แล้วมีหุ่นเขาก็แน่แล้วก็ดีแล้วบ่มี กูต้องเพื่อนกูเห็นบ่เห็นหู
อ่าบ่เป็นหยัง
หาบ่เป็นบ่น้อยกูบ่ไหวพ่อหน่วย
มีใหญ่ว่าบ่ทันได้พ่อหน่วยไปเฮาเลาะไป เลาะไปถ่ายจนกว่าสิเห็นอันนี้ซะก่อน เห็นบักหอย เด้หูนี่นี่เด้ หูมันบ่แม่นบ่หูจังไดมันจังมี มันเป็นหูแบบใดมันจังสิพอมัน บอกบ่ถูกบ่
มันเป็นหูเอียง
โอ้เป็นหูเกียงๆเพิ่นบอกว่ามันเป็นหูเกียงๆหูมุ่นๆ
หูมน
อันนี้อยู่กับหอยหอม
คือบ่
โอ้ยอีกคนนะ
ตัวนี้มีบ่
คนหูเก่าของเขาคนหูใหม่ ของเขา
เบิ่งเบิ่งหูเก่าตัวนี้
เบิด
จักสิมีบ่มี
หูมันกับเขา
โอ้ บ่เป็นตามีเนาะ
สีนี้สีนี้กูอยากหู เขาก็จัก
บ่ต้องอยากลงดอก ยากอันนี้บาดเดียวก็แอว
คือแต่จีหันเข้า
บ่ ว่าถ้าคือตะกี้หันเขาแม่นแบบจังซี่
อืมห้อยมันลาย
มันเลิกปานนั้นบ่
หัวเลิกแล้วล่ะนี่
เอ้า อยู่ทางพี่เอ้ย เอาลงค่ะลงก็ลง
มันมาหูสั่น
<laughs> เพื่อสิขุดถึง
เออ หูลอยหันถึงเลย นี่มันหูสั่น นี่เอากระตาออก
ว่าออกกันได้ดอก
อืม
พูดเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วลุ่มนี่คุดเพิ่นพอละหูนี่ นาที่สองสามหน่วยอ่ะให้เพิ่นเอาออกมาให้เบิ่ง
เอ้า
เอาออกออกหน่อยสิเก๊กกะเพิ่นให้เพิ่นจกออกมา
เห็นได้ ใต้หน่วยนะ
เด้คุณ
ไม่เห็นบ่
นี่ เบเห็นอยู่สองสามหน่วยอ่ะเจะจกออกมา
อืม โอ้
<laughs> มาหอยเรือ โอ้ย นี่
เอา
เห็นบ่จ้านี่สามหน่วยหลุมนี่ได้สามหน่วย
เอา เอา
อ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าได้สามหน่วยหลุมนี่รอน้ำเพิ่นจนว่า ได้สามหน่วย อ่าไปขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
อ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละจ้าสวัสดีจ้า
อืม